สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเอาโค้ดนะครับมาแจกทุกๆคนแล้วกัน อันนี้จะเป็นโค้ดที่อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีพวก headwear แจกด้วยนะครับก็เดี๋ยวนะครับมีโค้ดอะไรบ้างก็เดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะฮะที่ติดตามเกม Ragnarok Origin อยู่นะครับอยากรับชมคลิปอื่นของเกมนี้ผ่าน playlist ได้เลยนะครับผมก็มีทำไว้จำนวนหนึ่งนะครับผมก็อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะก็สำหรับโค้ดเนี่ยนะฮะเราเคยทำมาแล้วอยู่ 2-3 ครั้งนะครับจะมีโค้ดนะครับวันแรกเลยนะครับที่มีอยู่ 12 โค้ดเนาะ แล้วก็รอบที่2เนี่ยผมเบิ้ลให้อีก 4 โค้ดมันเป็นโค้ด ประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นโค้ดวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมก็แจกประมาณ 20 กว่าโค้ดแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับมีประมาณ8-9 โค้ดนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีโค้ดอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวในส่วนของ โค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตนอกจากนี้ผมจะพิมพ์เพิ่มให้นะครับเป็น edit เพิ่มให้แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่ โค้ดแรกเลยแล้วกันนะก็วิธีกรอกโค้ดเนี่ยนะครับเคยบอกไปแล้วเดี๋ยวบอกซ้ำอีกทีแล้วกันนะฮะมันเข้าไปที่ reward นะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันจะมี redeem gift ตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ไปเลยโค้ดแรกนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะอันนี้ล่าสุดของสัปดาห์นี้เลยนะฮะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจัดไป กดยืนยัน โอเค ไอเทมเนี่ยจะอยู่ที่ซองจดหมายนะโค้ดที่ 1 ผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับโค้ดที่2นะครับผม โค้ดที่ 2 ตามนี้เลยนะ นี่ครับ นี่ครับ let's go RO จัดไป อ่ะ2โค้ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับผมโค้ดที่3นะครับผม อ่ะ โค้ดที่3นะ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม ตกหล่นโค้ดไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะ edit เพิ่มให้ในคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดในคลิปมีไม่ครบนะแต่ว่าในคลิปเนี่ยจะมีประมาณ9โค้ดนะ โอเค3โค้ดแล้วเนาะ รีบกรอกนะครับเพราะว่าบางโค้ดเนี่ยมันมีอายุด้วยนะ ต่อมาครับโค้ดที่4ครับผม ที่4นะฮะ โค้ดที่4นะครับตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับนี่ โอเคนะครับกดตกลงยืนยัน โอเคนะครับผม4โค้ดแล้วนะครับผม ต่อมานะฮะ โค้ดที่5นะครับผม โค้ดที่5อันนี้เป็นโค้ดนะครับ ฉลองนะครับ Discord นะครับครบ 300,000 นะครับผม นี่ครับแล้วก็พิมพ์ไปว่าตรงนี้ เฮ้ยไม่ครบไม่ครบเอาใหม่นี่ตัวนี้ครับ นี่ โอเคนะครับกดยืนยัน เรียบร้อยผ่านไปแล้ว5โค้ดเนาะ ต่อไปนะครับ โค้ดที่6นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ นี่แล้วก็ W นี่ครับประมาณนี้ กดเลยครับ โป้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะกี่โค้ดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6นะครับผม ต่อมานะครับโค้ดที่7นะครับ มันมีตัว A ขั้นอยู่ตรงกลางผมตกไปตัวหนึ่ง นี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับโค้ดที่8เนี่ยนะครับมันจะเป็นโค้ดภาษาไทยนะครับ อันนี้นะครับตกหล่นไปนะครับวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะ โอเคไหมง่ายๆ <laughs> โอเคถัดไปนะฮะโค้ดสุดท้ายนะครับผม โอเคพิมพ์ตามนี้แหละนะครับ ตามนี้แหละนะ MWA นะฮะ7 H J Q A แล้วก็7นะครับ แล้วก็4นะครับ แล้วก็ D J ยาวนะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ได้ไม่เป็นไรครับ โอเคเรียบร้อยนะก็ทั้งหมด9โค้ดนะเราไปดูของรางวัลกันนะฮะเราไปดูของรางวัลกันนะครับ นี่ครับ ก็นะครับมาเริ่มกันที่รางวัลแรกนะครับ ก็เป็นนี่เลยนะครับตั๋วสุ่มนะครับตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มสัตว์แดงด้วยนะครับผมแล้วก็ Eden Coin 100,000 นะครับรับไปเลยนะฮะ ถัดไปนะฮะผมนี่นะครับก็จะมี ตัว ผลไม้นะฟื้นฟู HP นะครับผมแล้วก็Storage Voucher นะครับเอาไว้ขยายคลังเก็บของนั่นเองนะครับผมและนี้ก็จะเป็นEvidence นะครับ Restoration นะครับผม รับไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับไม้ผีนะครับผม Death Branch นะครับอันนี้หักออกมาจะเจอ Elite Boss นะ Elite Monster นะครับ แล้วก็ ตัวซุ่มสัตว์นะครับผมแล้วก็ Eden Coin 50,000 รับเลย ต่อมานะครับผม ก็ อันนี้จะเป็นแพ็คนะครับอาหารนะครับผมแล้วก็ เงินนะครับเป็น300,000เซนนี่นะครับกับ Eden Coin 3เงินเซนนี่ 3,000 แล้วก็ Eden Coin 300,000 นะจัดไปเลยแจกเยอะมากนะฮะ ต่อมานะครับผมลูกอมนะฮะก็จะมีลูกอม เพิ่มนะครับ battle คูณ2นะแล้วก็จะมีลูกอม เพิ่มอัตราการ drop ด้วยนะครับ แล้วก็มีไม้ผีเป็น Elite Boss นะฮะแล้วก็ Eden Coin รับไปเลยนะครับ ต่อมาครับมีไม้ผีนะครับเป็น Elite กับตัว mini boss นะครับผมแล้วก็ Eden Coin นะครับรับไปเลย ต่อมานะครับโอ้โหโคตรเยอะนะครับนี่ครับแจกลูกอมอีกแล้วนะแล้วก็นี่เลยนะครับตั๋วสุ่มแสดงนะครับโอ้มาอีกแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ตั๋วสุ่มแสดงเยอะมากนะครับ ในกิจกรรมหลังๆโอเคแล้วก็อันนี้นะครับผมอันนี้ ก็จะมีอยู่กัน3ชิ้นนะครับก็จะมี เพชรกุ้มปองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้จะเป็น auto นะครับ fishing book นะครับอันนี้ก็ มันจะเป็นหนังสือที่เอาไว้ใช้ ใน เขาเรียกว่า กิจกรรมตกปลานั่นเองนะครับผมเป็น auto fishing นะครับอัตโนมัติ10นาทีนะครับผมเราก็กดรับไปเลยนะครับผม
สวนดอกไม้อยู่
ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ถ้าจะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับถ้าเกิดว่ามีอัปเดตนอกจากนี้ก็เดี๋ยวจะพิมพ์ในใต้คอมเมนต์บอกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ